สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมรายการในช่องสวนพอดีวิถีเกษตรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเห็ดฟางนะครับ การเพาะเห็ดฟางด้วยดินปลูกนะครับ การเพาะเห็ดฟางด้วยดินปลูก เพราะว่าเชื้อเห็ดฟางเราก็เหลืออยู่ครึ่งก้อน ส่วนดินปลูกเราก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็คือคุณสมบัติของดินปลูกเนี่ยเดี๋ยวต้องอธิบายก่อนนะครับ คือ สิ่งที่สำคัญเลยของดินปลูกเนี่ยต้องเป็นดินที่มีขี้วัวผสมอยู่นะครับ ต้องมีส่วนผสมที่เป็นขี้วัวอยู่ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ เราถึงจะนำมาเพาะเห็ดฟางได้นะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมาก็คือ มีเชื้อเห็ดมี จะเป็นกระมังเป็นกระถางก็ได้นะครับ ตัวนี้เราใช้กระมังเก่าๆใบหนึ่ง แล้วก็ดินปลูกเราใช้2ถุงนะครับ เชื้อเห็ดฟางครึ่งก้อน เพราะว่ามันเหลืออยู่ครึ่งก้อน แล้วก็จะมีวันนี้เราจะเอาแป้งข้าวเหนียว มาใช้ด้วยนะครับ คือแป้งข้าวเหนียวเนี่ยคุณสมบัติของเขา เขาจะเป็นตัวช่วย ในการขยายเชื้อ เห็ดจะขยายเชื้อได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ ถ้าเราผสมกับแป้งข้าวเหนียวลงไปด้วย แล้วก็มีอุปกรณ์ในการ ยีเชื้อเห็ดนะครับ เรา กระป๋องมาใส่นะครับ แล้วก็มีพลาสติกไว้คลุมกระมัง ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้เกิดชัวร์ๆนะครับ ต้องการให้เกิดเห็ดแบบ แน่นอนเลยก็คือเราเตรียมขี้วัวมาด้วยนะครับ เราจะเอามาโรยหน้านิดนึงนะครับ ตัวนี้คือขี้วัวแห้งนะครับ คือเรามีอยู่แล้วในสวนนะครับ เราเก็บมาอยู่แล้ว เราต้องการที่จะ ให้มันเกิด ให้มีความแน่นอนในการเกิด แน่ๆนะครับ เราก็เลยต้องเตรียมมาโรยหน้านะครับ ตัวนี้ เมื่อเราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนแรกเลยเริ่มต้นเราก็ยีเชื้อเห็ดก่อนนะครับ เรายีเชื้อเห็ดให้ละเอียดเลย นะครับ ตัวนี้ เมื่อเรายีเชื้อเห็ด ละเอียดแล้วนะครับเราก็ ใส่ แป้งข้าวเหนียวลงไปอีก1กำมือนะครับ เพราะปกติแล้วเวลาเพาะเห็ดเนี่ย ถ้าจะทำจริงๆก็คือเราใส่เชื้อเห็ด1ก้อน กับแป้งข้าวเหนียว3กำมือนะครับ ตัวนี้เราใส่ลงไปประมาณ1กำมือ นะครับ หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ตัวนี้ พอคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ รอนะครับ แล้วก็ไปเตรียมส่วนที่เป็น ดินปลูกนะครับ เป็นวัสดุในการเพาะเห็ดนะครับวันนี้ ครับเราจะพักไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะไปเตรียม ส่วนที่เป็นดินปลูกกันเลย ต่อไปก็คือการเตรียมวัสดุในการเพาะเห็ดนะครับ ก็คือดินปลูกเราเอาดินปลูกใส่กระมัง นะครับคือใครจะใช้กระถางก็ใช้เป็นกระถางก็ได้เลยนะครับ เราจะเขี่ยให้เสมอกันแล้วก็กดให้แน่นนะครับ ให้แน่นที่สุดนะครับ เราต้องกดให้แน่นนะครับ ตัวนี้ เราใช้มือกดไปเรื่อยๆนะครับ เอาให้แน่นเลย พอเรากดให้แน่นแล้วเนี่ยเราก็จะ โรยด้วยขี้วัวนะครับ ประมาณสัก 2-3 กำมือนะครับ เพื่อให้เห็ดเนี่ย เกิดขึ้นชัวร์ๆนะครับ เผื่อในดินปลูกเนี่ยเขาผสมมาน้อยเกินไป นะครับ อย่างนี้นะครับเรากดให้นั่นแล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็คือขั้นตอนการโรยขี้วัวนะครับ แล้วก็ โรยไปสัก 2-3 กำมือนะครับ เอาให้เต็มหน้ากระมังโรยบางๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะรดน้ำนะครับ เพื่อเพิ่มความชื้น ในขั้นตอนการรดน้ำเนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง รดมากนะครับ เพราะว่ากระมังเราเนี่ย เป็นกระมังที่ก้นปิดนะครับ ตัวนี้ก้นปิด ถ้าเรารดมากเกินไปเนี่ยน้ำจะขังเยอะเกินไปนะครับ ไปรดน้ำเลยครับ ครับหลังจากที่เรารดน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็รอให้ น้ำเนี่ยหมาดก่อนนะครับ ให้น้ำซึมลงด้านล่างก่อน หลังจากนั้นเราก็ค่อยโรยเชื้อเห็ดตามไปเลยนะครับ เราจะโรยเชื้อเห็ดให้เต็มหน้าไปเลยนะครับ ครับ เมื่อเราโรยเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไม่ต้องรดน้ำอีกนะครับก็คือเราใช้ผ้าพลาสติกคลุมไปเลย นะครับมัน จะต้องไม่ ให้แฉะเกินไปนะครับเพราะว่าเราลดไปแล้วนะครับตอนที่เราใส่ขี้วัวแล้วก็ลดไปแล้วทีนี้เราก็จะใช้พลาสติกคลุมไปเลยนะครับ เมื่อเราโรยเชื้อเห็ดเรียบร้อยแล้วก็คลุมผ้าพลาสติกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะนำไปเก็บรักษา ไว้ในร่มนะครับเราคือขั้นตอนการเก็บรักษาเนี่ย เราจะวางกระมังให้เอียงประมาณ30องศานะครับ 20-30 องศานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรารดน้ำแฉะเกินไปเนี่ย จะให้น้ำเขา ไหลมาอยู่ข้างเดียวกันนะครับตัวนี้ ครับ เราจะเก็บรักษาในร่มนะครับอย่าให้โดนแดดนะครับ วิธีการเพาะเห็ดแบบนี้นี่เราจะไม่มีการตัดใยเห็ดนะครับ ก็คือเราจะปล่อยไปเลย ถ้าถึงเวลาก็ประมาณ 8-10 วันเนี่ยเขาจะเป็นดอกเห็ดเราสามารถเก็บไป ปรุงอาหารได้เลยนะครับ นี่ก็คือขั้นตอนการ เพาะ เห็ดฟางนะครับโดยการใช้ดินปลูก ธรรมดาเรานี่นะครับ สำหรับ ท่านใดที่ มีดินปลูกแล้ว อยากจะลองเพาะเห็ดฟางก็ทดลองทำดูนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราเก็บเห็ดฟางเสร็จดินปลูกเราก็นำไปใช้ ปลูกไปเพาะต้นไม้เหมือนเดิมนะครับ คือขั้นตอนนี้เรามาทำเห็ดฟางไว้ทานก่อนนะครับ ลองเอาไปทดลองดูนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีนะครับเดี๋ยวอีก เมื่อ มีเห็ดขึ้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีก ทีหนึ่งนะครับผมขอบคุณครับ